จากที่ Thairath ทีวีได้ไปร่วมสำรวจถ้ำแล้วก็ได้นำเสนอพิธีอัญเชิญเหล็กไหลนะครับในวันนี้เราจะไปพิสูจน์กันนะครับว่าพิธีกรรมเหล่านี้เป็นเรื่องของอิทธิฤทธิ์หรือว่าเป็นการหลอกลวงของกลุ่มมิจฉาชีพที่ได้มีการร้องเรียนผ่านมาทาง Thairath ทีวีไปพิสูจน์เรื่องนี้กับรายงานชิ้นนี้ครับ
ทีมข่าวเฉพาะกิจ Thairath ทีวีได้รับข้อความร้องเรียนผ่านแอปพลิเคชัน LINE ของข้าราชการฝ่ายปกครองรายหนึ่งบนเกาะสมุยระบุว่าถูกหลอกให้เข้าร่วมพิธีกรรมอัญเชิญเหล็กไหลของวัดคีรีวงศ์ธรรมาราม แต่เมื่อนำไปตรวจสอบกลับพบว่าวัตถุที่ถูกอ้างว่าเป็นเหล็กไหลนั้นเป็นเพียงตะกั่วเรซินและทองเหลือง เพื่อเข้าร่วมพิธีกรรมต้องสูญเงินไปหลายหมื่นบาท จากข้อมูลดังกล่าวทีมข่าวได้ประสานไปยังคนสนิทของเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์ธรรมารามเพื่อขอเข้าพิสูจน์พิธีกรรมอัญเชิญเหล็กไหลและเดินทางลงพื้นที่อำเภอไชยาจังหวัด Surat ธานีมุ่งหน้าสู่วัดคีรีวงศ์ธรรมารามทันทีหลังได้รับกำหนดการประกอบพิธีกรรม ที่วัดทีมข่าวได้พบกับพระอาจารย์เติมทรัพย์จิตพันโตเจ้าอาวาส หลังจากสนทนากันครู่หนึ่งก็ได้นำวัตถุที่อ้างว่าเป็นเหล็กไหลชนิดต่างๆมาให้ชมพร้อมกับอวดอ้างสรรพคุณของวัตถุแต่ละชนิด และยังยินดีให้ทีมข่าวเข้าร่วมพิสูจน์พิธีอัญเชิญเหล็กไหลถึง3ถ้ำในค่ำคืนที่จะมาถึงนี้ รถของวัดนำทีมข่าวมายังจุดนัดหมายที่มีคณะเจ้าภาพนุ่งขาวห่มขาวทั้งหญิงและชายรวมกันไม่ต่ำกว่า30คนรออยู่ เจ้าอาวาสเดินนำคณะลัดเลาะขึ้นไปตามไหล่เขาหินปูน เส้นทางยากลำบากกว่าจะถึงถ้ำที่ประกอบพิธีกรรม
พิธีใหญ่ของอาจารย์พิธีขนาดนั้นอาจารย์ก็ขอญาติโยมเขาร่วมทำบุญประมาณ100,000ค่าใช้จ่ายอาจารย์ก็อยู่ประมาณ50,000บายสีอย่างอาจารย์ก็อยู่เกือบหมื่นทั้งบายสีของเครื่องเซ่นไหว้อะไรก็อยู่ประมาณหมื่น แล้วก็ลูกทีมอาจารย์ก็ให้ไปคนละ 3,000 10 คนก็ 30,000
บายสีจำนวนมากถูกทิ้งทับถมอยู่หน้าถ้ำ1บายสีต่อพิธีกรรม1ครั้ง จากการสังเกตความเหี่ยวเฉาของบายสีอนุมานได้ว่าถ้ำนี้สร้างมูลค่าให้กับพิธีกรรมอัญเชิญเหล็กไหลมาแล้วมูลค่านับล้านบาท
ช่วงที่เวลาอาจารย์อัญเชิญจะให้ท่านลงมาก็คือคำว่าอินทาสาวังมหาอินทาสาวังโยมก็มองดูได้เลย
เมื่อทุกขั้นตอนพร้อมสรรพ บทสวดที่อ้างว่าเป็นการอัญเชิญพญาสมิงเหล็กไหลจึงเริ่มขึ้น เวลาผ่านไปเกือบ30 นาทีเมื่อถึงบทสวดตามที่นัดแนะก็มีวัตถุร่วงฝ่าความมืดลงมาจากเพดานถ้ำเป็นจำนวนมาก พร้อมกับมีประกายไฟและมีวัตถุซึ่งอ้างว่าเป็นพญาสมิงเหล็กไหลเลื้อยลงมาแล้วผลุบขึ้นหายไปในความมืดอย่างรวดเร็ว เมื่อพิธีกรรมเสร็จสิ้นทุกคนพร้อมทีมข่าวถูกเชิญออกจากถ้ำอย่างรวดเร็วมีคณะเจ้าอาวาสเป็นผู้ปิดท้ายขบวนโดยอ้างว่าต้องคุ้มกันทุกคนเพราะวิญญาณร้ายจะมาตามทวงเหล็กไหลคืน รถวัดนำคณะเจ้าภาพชุดเล็กที่เหลือเกือบ20 คนเดินทางมายังเขาพระอินทร์ที่ตำบลปากแพรกอำเภอดอนสัก ทุกคนต้องเดินฝ่าสวนของชาวบ้านและปีนป่ายขึ้นไปยังภูเขาที่สูงชันซึ่งมีความลำบากมากกว่าถ้ำแรก เจ้าอาวาสอ้างว่าถ้ำนี้มีความพิเศษเพราะมีข้าราชการฝ่ายปกครองระดับสูงของจังหวัดได้มาร่วมพิธีกรรมหลายครั้งรวมทั้งแม่ของนางเอกชื่อดังก็มาเข้าร่วมพิธีกรรมไม่ต่ำกว่า10 ครั้ง
พลตำรวจตรีดรสาผู้การจังหวัด Surat ผู้ว่าราชการ Surat 2แม่3แม่ของโยม4ประธานศาลฎีกา พวกนี้เขามาเข้าถ้ำกับอาจารย์หมดมาดูเองหมดได้พิสูจน์เองหมดแต่ละคนก่อนที่เขาจะเข้าถ้ำเหมือนผู้ว่าเนี่ย เขาก็เป็นคนใหญ่คนโตพอสมควรเรื่องจริงเรื่องยังไงเรื่องหนึ่งอ่ะเขาต้องส่งลูกน้องเข้ามาพิสูจน์แล้ว ทุกถ้ำที่อาจารย์ไปเชิญ
สถานที่และพิธีกรรมอัญเชิญเหล็กไหลเล็กลงตามทุนทรัพย์ของเจ้าภาพ รวมทั้งระยะเวลาบริกรรมคาถาก็สั้นลงตามไปด้วย พิธีกรรมยังคงดำเนินไปตามรูปแบบเดิม แต่ในถ้ำนี้ทีมข่าวสังเกตจากเปลวเทียนและการลอยของควันธูปก็ทราบได้ทันทีว่า กระแสลมไม่ได้พัดเข้ามาจากปากถ้ำ ถ้ำนี้จึงไม่ใช่ถ้ำปิดตามที่เจ้าอาวาสบอกไว้อย่างแน่นอน เมื่อถึงบทสวดตามที่นัดแนะ วัตถุที่อ้างว่าเป็นเหล็กไหลก็ร่วงฝ่าความมืดลงมาเช่นเดิม ทั้งที่ไม่มีรูปร่างและเป็นวัตถุรูปหล่อที่อ้างว่าเป็นหลวงปู่ทวด
คือเทพน่ะเขาไม่ใช่ว่าเขายอมรับทั่วไปอย่างที่อาจารย์บอกไง เทพอ่ะแม้เรามาอธิษฐานจิตดูอย่างอื่น เขาก็ไม่ลงแต่พอเราอธิษฐานเป็นพระธาตุเอ่ยเป็นยอดเจดีย์เอ่ยเป็นพระพุทธเจ้าเอ่ยเป็นหลวงปู่ทวดเอ่ยที่เขาเคารพลงมาไม่ใช่ว่าเราจะอธิษฐานยังไงเขาลงมาอย่างนั้น องค์ที่เขาเคารพ องค์ที่เขาเชื่อองค์ที่เขาบูชาเขาก็ลงมาได้เนื่องจากเทพเขาดูแลอยู่
ทีมข่าวเฉพาะกิจยังคงพิสูจน์เหล็กไหลต่อในถ้ำที่ 3 ซึ่งคณะของพระเติมทรัพย์เจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์ได้จัดไว้เพื่อการพิสูจน์โดยเฉพาะ เหล็กไหลที่ล่วงหล่นฝ่าความมืดลงมานั้นแท้จริงเป็นอิทธิฤทธิ์หรือเป็นการเล่นกลในที่มืดของแก๊งพระมิจฉาชีพ ตอนต่อไปเราจะย้อนรอยไปค้นหาความจริง ติดตามได้ใน Thairath นิวโชว์วันพรุ่งนี้